วิธีการเช็คศพแบบขั้นเทพ เช็คศพ
สวม
เช็ค เช็ค อ่ะพวกเราเช็ค
ต้นข้าวอย่ามัวแต่เช็ดศพ พันยาด้วย
โน่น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 บนบนบน ไม่ไม่ไม่
ไอ้ดำไอ้ดำ
ไอ้ดำ
ไอ้ดำซ้ำศพ
ไอ้ดำอย่าอย่าอย่าฟื้นขึ้นมาอย่าฟื้นขึ้นมา
ซ้ำศพซ้ำศพซ้ำซ้ำ
อย่าฟื้นขึ้นมา อย่าฟื้น สวัสดีค่ะทุกคนนี่เข้าสู่ Sasi earth channel ค่ะ ในวันนี้นะคะอยู่ในเกม Free Fire ค่ะ ตอนนี้เนาะเราก็อยู่กับเอ่อพี่อินต้นข้าวแล้วก็อองฟองเนาะ ไป
อะไรเนี่ย
สี่วิสี่ไงพี่อิน รอบนี้ต้นข้าวกลับมาแล้วด้วย หลังจากที่ต้นข้าวหายจากพวกเราไป
จัดหรือไม่จัดพี่
อืม
ไม่จัดไม่จัด
ไม่ประหยัดหรอก เอาเลย ตามใจ อุ้ยต้นข้าว แต่งตัวได้แบบ <laughs> โอ เอ็ม จี
อย่างเท่อะ
พี่เอิร์ธช่วย ending หน่อยได้ไหม
ยังไม่เอ็นเก้าพี่ยังไม่อยากเอ็น เพราะไม่ชนะเลย
พี่กระตุก นะพี่กระตุกกันหนึ่ง นะพี่กระตุก
เหตุผลที่หนูไม่ได้เล่น Free Fire ตั้งนานก็คือเล่นติดไอเดนติด Roblox
ไอเดน
เอเดนยังเล่นกันอยู่เหรอ
ฮัลโหลครับฮัลโหล
เล่น
พี่เห็นศัตรู โอ้ my god พี่เห็นศัตรู
สามสี่ปี
พี่ยิงมันอยู่ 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 ช่วยยิง ไม่มีใครช่วยยิง เดือเห็นเปล่า ไม่ใช่ตัวนั้นอีกตัวนึง อีกตัวนึงฝั่งนั้นก็ระวังด้วยนะพี่อินอะ
อะไรเหรอแมมมอส
เออ พี่อินตรงนั้นก็มีนะด้านล่างพี่อะตรงฝั่งเนี้ย ฝั่งซ้ายอะ
แจ้ง
โอเคพี่
แล้วก็อองฟองอยู่ไหนนะ ขอดูอองฟอง โอเค อองฟอง ฝากด้วย นั่นแหละ ไอ้ตรง นั่นแหละ ไอ้ตรงนั้นแหละที่พี่บอกให้พี่อินยิง เอือ
เกือบ
ทีซับเต็มก็บอกนะ
ต่อไปก็ต้องดูพี่อิน
พี่อินคือว่าพี่อินคือความหวังของหมู่บ้าน
อีกแล้ว
พูดเลยนะ พี่ต้องไปความหวังอีกแล้วหรือ
เป็นเถอะพี่
พี่เป็นพี่เป็นพี่เป็นทุกตา
นั่นแหละยิงมันสวย
นั่นนั่นน่ะ เฮ้ยหัว
หัวแรงมากพี่ เลือดมีสองร้อย
บางคนก็เป็นนะโดนหัวแต่มันไม่ตาย
อืมเหมือนกันพี่หัวเท่าไหร่ก็ไม่ตาย ไม่เข้าใจ
บางทีก็บั๊กบางทีก็โปรบางทีก็
เจอแฮก
หัวอีกแล้วหัวอีกแล้วอ่ะ
พี่อิน ระวังนะ อีกตัวหนึ่งแหละ คือตัวที่หนูเกลียดที่สุดคือมันตัว
พี่อินพี่อินเก็บหยกตีไปเนี่ย
พี่อิน อีกตัวสุดท้ายอย่าแพ้นะ เพราะมันคือตัวที่ยิงหนู
เพราะ
เฮ้ย ไอตัวนี้อีกแล้วใช่ป่ะเนี่ย ที่มันสู้กับพี่อ่ะ
แอ๊กแอ๊ก
แอค แอคอีกหนึ่ง step ครับผม มีคนแอค ซื้ออะไรดีอะ
จะหาวิธีลบ ขอหาวิธีลบ Discord ก่อน
เก้าข้างใน
วะ เมื่อกี้ปืนอะไรหลุดเข้าตัวพี่มา
ทุกคนทุกคนอย่าเมินก้าวจริง
ไม่ได้เมินก้าว พี่แค่ไม่อยากจบแบบ
ๆอ่า
bad ending แค่นั้นเองใช่ไหมทุกคน
ก้าวเขาเขาพูดเลยว่า เมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่จะจบ
ก้าวผู้ทรมานกับสิ่งนี้
แม้ ending ซะ
ไอ้ก็
อ้าว
โอ้ my god พี่อินทำแบบนี้ทำไม โอ้ยมันเล่นระเบิด ไอ้นี่มันเล่นระเบิด
มาเล่นระเบิดมาเล่นระเบิด
ไอ้นี่มันเล่นระเบิด เกลียดการเล่นระเบิด
เล่นระเบิดอีกแล้วหรือ
หุยขอหลบก่อนไม่ไหว เล่นระเบิดแรงเกิน
เล่นระเบิดอีกแล้วหรือ
เล่นเอาเลือดหายไปเลยอ่ะ
มีคนเล่นระเบิดอีกแล้ว
กดรัวๆเรียบร้อย
เฮ้ยขอบคุณขอบคุณต้นข้าวขอบคุณ ต้นข้าวอย่างนี้ต้นข้าวอย่างนี้ให้พี่ฮิวก่อนโอเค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 เลือดเต็ม
เออครับ เยอะข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างบนนั้นด้วย
บนเหรอ
อืม
ถ้าอ้อมไปฝั่งนี้ได้ป่ะพี่อิน
ได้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  มีคนปิดไหมค์อ่ะ
มีคนหนีไปแล้ว
เก้า เก้าบอก
เออ ไม่เอา
อุ้ยอุ้ย
อืม
เจ็บ
โอ้
เออ
เจ็บ
เออ เออ
พี่เอิร์ธ เหลือพี่
ก็
เออ
แล้ว โอ้
มันไปเล็งอะไรตัวนั้นวะเนี่ย กูจ่าปรับแล้วนะ
มันคือ
นิดเดียวเองอ่ะจะเก็บได้แล้ว
ที่ตายไม่ใช่ว่าอะไรหรอกโดนทางซ้ายแล้วทางขวาทางหลังอ่ะ
หนูเชื่อว่าพี่ไม่ได้ตายโง่ๆเหมือนหนู
<laughs>
ไม่นะแล้วหนูทำอะไรของหนูเนี่ย หนูไม่ได้ยิงอีกตัวนึงแต่ทำไมมันอยู่ดีๆมาเป็นเลงไอตัวที่ล้มอ่ะ เกลียดจัด
หนูก็เป็นหนูก็เป็นหนูก็เป็น
โอ้
อุ้ยไม่อยากแพ้
ว่าไง จบ ending
เก้าอย่าอย่าอย่าแช่งพวกพี่ พวกพี่ไม่อยากจบแบบ
อย่าวีนก้าวอย่าวีนก้าวอย่าวีน
พวกพี่ไม่อยากจบแบบ bad ending เข้าใจไหมก้าวก้าวเข้าใจไหมเออ
จริงครับพี่ชาย
ไม่มีใครคิดจะมาช่วยหนูเหรอ
ตายตาย
<laughs>
อ่ามันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ร้องไห้แล้วอ่ะ เพราะว่าอุตส่าห์มาเล็งมัน
ตาย
บน อ่า
เสียงพี่อินกระตุกมากเลยอะ
มีคนแตกไปแล้ว พี่อินไม่ได้กระตุก พี่อินแตก พี่อินแตกไปแล้วไม่รอดแล้วพี่อินอะเรียบร้อยไปแล้ว
โดนยิง โดนยิงข้างบน <laughs> เดี่ยงไปแล้ว
เดี้ยงไปหนึ่งคน
หมด
แล้วอีที่เหลือจะไปยังไงครับเนี่ยพี่อินทิ้งอีกแล้วเหรอ
What
ไปได้ไปได้ลงไปได้อยู่แล้ว
What What the hell
พี่จะทิ้งว่าอองฟองอย่าทิ้งพี่อีกคนดิ
เดี๋ยวต้นข้าวอะพี่
มีระเบิด
เหลือต้นข้าวกับพี่ฮัลโหลแล้วพี่คือแบบไม่นับเป็นคนนะไม่นับเป็นหนึ่งคนนะ
ลงไปข้างล่าง
นับเป็นครึ่งคน
มันกำลังลงอยู่แล้วนะอยู่แล้วนะ
รู้สึกว่าเมื่อกี้หนูเก็บสองป่ะน่าจะใช่
ใช่
สักคนใช่
ช่วยพี่หนึ่งตัวแล้วก็ยิงเองหนึ่งตัว
ถึงพี่ถึงพี่หนึ่งคนพี่ไม่ได้สักคนเลย
มันอยู่ไหนนี่
รอบนี้พี่ไม่ได้
อยู่ไหนอะ
มันอยู่ข้างบน มันอยู่ข้างบน
บนนั้นเหรอ
ตัวเลยสองตัวเลยอยู่ข้างบนสองตัวเลยอืม
ตรงนี้ปะเนี่ยเนี่ย
พ่อระวัง
เอาต้นข้าวอยู่บนต้นข้าวเหรอไม่
อ้าไปก็ได้
แม่เจ้าไม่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 เอาซองไม่เอาซองว้ายตกอีก
เฮ้ยดักอยู่ตรงนี้ดักดักอยู่ตรงนี้แหละ
ตรงตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้
ดักอยู่ตรงนี้ ลงมาลงมา
อ้าว
ข้าพเจ้า
ไม่เอาสองตัวแม่เจ้า
พี่ไปแล้วมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บหนักมันเจ็บหนัก
อุ้ย
สวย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 
สวย
เต้น
สวยสวยเอิร์ธ
ถึงเวลาเต้นโอ้ยเมื่อกี้มือคือมือมือชาเลยอะแบบอุ้ยสั่นจริงอุ้ยคือสั่นจริงนะพี่เอาลงปะเมื่อกี้เป็นพี่พี่ตกใจป่ะแบบมันโดดลงมาพร้อมกันสองตัว
พี่พี่ก็ตกใจนะ
ดีนะหนูไม่ได้กรี๊ดออกมาเมื่อกี้หนูกรี๊ดปะ
ไม่
โอเคดีแล้วเพราะถ้าพี่ไปถามเพื่อนหนูว่าหนูกรี๊ดตอนนั้นหนูกรี๊ดตอนเล่น อาร์ วี กับเพื่อนเพื่อนหูแทบแตก
ไปฝั่งซ้าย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 มาสองฝั่งซ้ายมาสอง
เห็นแล้ว มันมามันมาซ้ายมันมาซ้ายช่วยด้วยมาหน่อยมันมาเยอะนะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา
ระเบิดเจอ
ระบาดโอ้โหอย่ามาซ้ายเยอะพี่อินมีไอวอลไหม
ไม่มีไม่มี
ไอวอลตั้งแล้วมายิงมันเพราะว่าตรงนี้มันมีอยู่เยอะเออพี่อินสู้สู้พี่อินสู้ตาย
ดาว
พี่อินไว้ลายขี่ควายชนตุ
ทำไมต้องเป็น อ่ะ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 
อะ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 เจ็บไหมน่ะพี่อินเอาพันยาแล้วไปยิงมันซะปังสวยตัวสุดท้ายแล้วพี่อินอย่าแพ้นะ
นี่นี่ตัวนี้
พี่อินสู้สู้พี่อินสู้ตายพี่อินไว้ลายขี่ควายชนตุ
อีตัวนี้ไหน อีตัวนี้ไหน โอ้โห
พี่เอาตัวอื่นแทนไหมขี่ม้าก็ได้นะเดี๋ยวหนูเปลี่ยนให้ กี่จิ้งจอกไหม
นี่เราควรบอกก้าวไปว่าเราจะจบตอนไหน ไม่งั้นก้าวเขาก็จะวีนเราอะ bad ending อะไรของเขาไม่รู้อะ
Bad ending bad ending
เตะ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 
โอ้โห ไอวอลเลยอ่ะ แล้วเขาจะหนีเข้ามาได้ไงวะเนี่ย เขาต้องอ้อมดิ
อ้อมหลังไม่ก็อ้อม
อ้อม มันมีสองทางคือซ้ายกับขวา พี่ว่าอ้อมซ้าย
อุ้ยตกใจหมดศพ
พี่ว่าอ้อมซ้าย ซ้ายคือฝั่งนั้นนะพี่อิน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เสียงนะเสียง
ฝั่งนั้นอะ
ฝั่งนี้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 นี่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่ง
ก็อาจจะอ้อมหลังก็ได้พี่ใครเขาจะไปรู้
เวียนหัว พี่หนูเวียนหัวแล้ว
แนะนำนะให้พี่อยู่ตรงกลาง นู่น
โอ
นู่นนู่น้
ย มันมาแล
ปีน้
ว นู่นไงพี่อินรีบพันยา
นะ
ยาหมดยัง
อันนี้ มา อันนี้อันนี้
หมดแล้ว
พี่อินวิ่งก่อน
ปีน
วิ่งแล้วยิง
ตายตาย
เออสวยพี่อิน แอคหน่อยแอคหน่อย
เอาว่า
เออ เยี่ยม ไปอีกสักตา เก้าวีแล้วเก้าวีแล้ว
ก็เขาแบบว่า
อยู่เหมือนเดิม อย่าโยน ตานี้ตานี้
ไปดูโฆษณา
ตานี้พวกเราห้ามโยนแล้วนะ
ไปดูโฆษณา
ตานี้พวกเราห้ามโยนแล้ว
ห้ามโยนเกม ใครใครโยนเกม
พี่เองตามเมื่อกี้พี่เอง
เห็นละเห็นละเห็นละ
ตามเมื่อกี้พี่โยนเต็มๆเลย
ฝั่งซ้ายตัวหนึ่งฝั่งซ้ายตัวหนึ่ง
มันต้องพูดว่า เอส โอ เอส กับตูดที่ไหน
มันอยู่ข้างบนอยู่บนบ้าน
แต่เก้าและตอนนี้ท้ายท้ายและท้ายสุด
มันอยู่บนบ้านบนบ้าน โอ้ยบนบ้านอ่ะ
รอบสุดท้ายและท้ายสุด
มันอยู่บนบ้านพี่ไม่ถึง สั้นยาวเกินระยะสูงเกิน มันต้องขึ้นไปตรงไหนอะถ้าจะขึ้นบนบ้าน
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
พี่ก็เจ็บเนี่ย
เรียน
ออฟฟอร์มหมายถึงเขาเจ็บหรือเราเจ็บ
อ่ะ มันเจ็บมันเจ็บตัวบนบ้านนะพี่
นึกว่าพี่นึกพี่นึกว่าออฟฟอร์มจะเล่นมุกแบบหุย
อยู่บนหลังคา อยู่บนหลังคานั่นแหละ
เจ็บหนักเจ็บหนักเปล่า เราเจ็บเอง ยิงยิงช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย หัวแล้วหัวแล้ว ช่วยยิงหน่อย เออสวย ยิงเอง
พี่
นอนเลย
โอ้
พันยาก่อน ซ้ำซ้ำ
โอ้ย
มันลงไปอ่ะ
อยู่เดี๋ยวอยู่ตรงพี่เดี๋ยวอยู่ตรงพี่
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
พี่ตรงพี่
พี่หลักลงไปอื้อเอื้อช่วยด้วย
ตรงพี่
ตก
มัน
ช่วยด้วยตก พี่ตกกับต้นข้าวช่วยด้วย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคุณอย่าขึ้นไปข้างบนครับ
ไม่งั้นไม่เช่นนั้นคุณจะเป็น
ไป
มา
ยัง
ทุกคนระวังเด้อ
มันมา
มันอ้อมหลังนะอ้อมหลังแล้วก็ต้นมันอยู่ตรงบันไดแหละ
อยู่บนอยู่บนใต้หลังอยู่ใต้หลังไดอยู่ใต้บันไดอยู่ใต้บันได
เยี่ยมมากเลยนะมอส
ใต้บันไดบันได
ไม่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 เออสวย
สวย
นึกว่าจะแตก
รออีกแป๊บนึงนะมอสอีกตาเดียวเดี๋ยวเขาจะ
ยืนยิงจนจ่อ
กูด
เล่น Roblox กันแล้ว
เอ่อ มีคนทรมานหนึ่ง กระตุกอ่ะพี่อินให้ช่วยไหม
พี่ว่าตัดคลิปในแอปอะไรอ่ะ
ตายแล้ว
พี่อัดด้วยฟีเจอร์ของเจ้าตัว iPhone เองไง พี่ใช้ iPhone มันถึงอัดด้วยตัวมันเองไม่ต้องใช้แอปอะไรเลย
ตัดคลิปตัดคลิปพี่ตัดคลิป
ตัดอ๋อ KineMaster กับ CapCut สองแอป แล้วก็มีวิดีโอคอลมาช่วยนิดนึง
สองแอปเหมือนกัน InShot กับ InShot กับ CapCut
รถยนต์
แนะนำว่าพี่ชอบใช้ KineMaster เพราะว่าพี่ชอบอันนี้
เพราะเราบอกไว้ผมจะยิงปืนให้ทุกคนตายหมดเลย
ก่อนเปิดคลิปอะบางทีมันก็ต้องมีไฮไลท์ฮาๆมาเปิดในคลิปแล้วก็เปิดคลิปเลยอะไรประมาณ
ใช่พี่แอบใส่ไฮไลท์ไว้ด้วย
บนหลังคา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 
หลังคาไหนอะ
หลังคาหลังคาระวัง
หลังคาไหนวะ
กัดแนม
หลังคาไหนวะ
โอ้ยน่าจะส่งอะไรมาหนักหนานี่ฮะ
หลังคานี้ปะหลังคานี้ปะหลังคานี้ปะ หลังคานี้
เฮ้ยต้อง เปียช่วยหน่อย เออ
ตอนนี้พี่โยนอีกแล้ว
อืม
เยอะ
อองฟองช่วยอยู่ อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งหนี เออไป
ไปเร็วไป
จำศพด้วยจำศพด้วยจำศพจำศพเรียบร้อย เขาเรียกเช็ค
เรียกว่าซ้ำศพไม่ใช่เรียกเขาไม่ได้เรียกว่าซ้ำศพ
เออเขาเรียกเช็คเช็ค
เช็คเช็ค
เรียกว่าเช็คว่าตายหรือยังเช็คเช็คเช็คเวียเช็คอย่าลืม
เช็คเช็ค เช็ค เมื่อกี้ตายแล้วเมื่อกี้ตายแล้วเมื่อกี้ตายแล้ว
เอามาแล้วพี่เห็นมา เห็นมาแล้วเห็นมาแล้วเห็นมาแล้ว
ไปไปไป
อยู่ไหน
ดูนะคะของกัน
ว้ายแม่เจ้า
นั่นนั่นนั่น
เอื้อ
อย่ารับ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 เออ
อองปังชุบ
โอ้ย
ไม่นะ ตายยังตายยัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วมันตายแล้วเช็ค <laughs> เมื่อกี้พี่อินเหมือนแบบแกล้งหนูอะหยิบปืนหนูไปปุ๊บ หนูกะจะใช้สองปืนนี้ combo กัน พี่หยิบไปปืนหนึ่งหนูจะ combo ยังไงนี่
ข้างข้างข้างหนึ่งตัวไอ้ดำไอ้ดำ
ไอ้ดำ
ไอ้ดำทำอะไรต้นข้าว
ไอ้ดำไอ้ขาวมันยิงหนูไอ้ขาวมันยิง เฮ้ยอองฟองไอ้ขาวมันยิงพี่
เดี๋ยวช่วยดูข้าวก่อน
อองฟองไอ้ขาวมันยิงพี่
มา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 ระวังมา
ช่วยด้วย
เป็นแล้ว
อยู่ตรงนี้
แมมมอสให้แบบไปเลยเฮดเราก่อนไหม
อยู่ตรงนี้ ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ
ข้าวไปชุบไปเอิร์ธเลย
เช็คเช็คเช็คด้วยเช็คด้วยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันตื่นเช็คด้วยเช็คด้วยเดี๋ยวมันตื่น
ขอบคุณต้นข้าว เออเช็คด้วยเช็คด้วยเผื่อมันแบบเนียนๆ
เฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยเหรอได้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 กำลังไปช่วยอยู่ไหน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 มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน อยู่ไหนวะ
ตรงนู้นตรงนู้นกันไอ้วะ
อ้า สองตัวเลย สองตัว
ยิงไซเลนเฮดแก
ช่วยด้วย ไม
ตาย่
ข้าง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 
อองฟองอีกตัวหนึ่งเอออีกตัวอีกตัวตัว
ระวังข้าง
แมมมอสเอาไซเลนเฮดไหม
เอือ
โอ้ย
อ่า
เรียบร้อยไม่เหลือ
เช็ค
เรียบร้อย
เพราะเราแตกหมดแล้ว
ซ่อนศพซ่อนศพซ่อนศพแป๊บ
แมมมอสตอนเข้ามาเลยเอาฮีโร่แต่ตอนคืนได้โอเค
เดี๋ยวมัน
อือหือไอวอ
เสียงแหลมมาก
ไอวออันหน้าเลยเมื่อกี้
เอาชีโร่แห่งเดอะมูน
พี่ยินโดนแล้ว
โอ้ยพี่อินโดนแล้วโดนเช็คศพแล้ว
ทุกคนหนูว่านะรอบเนี้ย ลูกซองทั้งตี
อืม เอาไหมทุกคน ซองไปอัดมันกัน
เช็คเช็คแบบว่าเช็คแบบว่าบอกว่าเฮ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายเออแล้วก็บอกเฮ้ยยังไม่ตายดีกว่า
เช็คเลย
ซ้ำอีกรอบ
เช็คไหมล่ะมาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเช็คศพกันพี่ใช้ซองอันนี้
ว้าว Siren Head
รับรองอันเนี้ย Siren Head Siren Head หรือเปล่า เฮด
สงสัยต้องจัดการผีเป็ดนี่แล้วแหละ
ใครเล็ง พี่เอิร์ธระวังเด้อ
พี่ระวังอยู่ระวังแบบไม่ระวังเลยอะ
โอ้ยแม่ผมเจอปืนสกา
จากการที่เราแค้นพีเอ็มมามากตอนนี้เรามาแค้น
เจอแล้ว อ้าวแค่ในตัวที่มันเช็คศพ
ปึ๊บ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 
เออ
ไอ้ขาวไอ้ขาวไอ้ขาว
ไอ้ขาวไอ้ขาวมันยิงพี่
ตึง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 
มันเหลือไอ้น้ำ
นี่มันคนที่ทำผมข้า
อ้าอย่าให้มันชุบตัวเองอย่าให้มันชุบตัวเมื่อกี้มันจะฟื้นมันมีคนฟื้นมันมีคนฟื้น
ข้า ไหน
ไอ้ตัวนั้นมันฟื้นน่ะไอ้ตัวนั้นน่ะ ไอ้ตัวนั้นไอ้ไอ้น้ำเงินมันฟื้นน่ะไอ้ชุดนักเรียนมันฟื้น
โอ้
โอ้มีการแอนมีการ
เอ็กเอ็ก
เอ็กเอ็กเอ็ก
โอ้ไม่นะมีคนฟื้นว่ะ
โอ้ยแบกรถอะ Siren Head
ต้องอย่างนี้แหละต้องนี้แหละ
โอ้
ต้องนี้แหละ
แกหูจะแตกใครพูด
คิดว่าใครมีอยู่คนเดียวนะ
<laughs>
อ่า
เชื่อดิถ้าถ้าหมดเวลาเราเราเราจะล่วงลงไปแล้วก็ตาย
ใช่
แบบเนี้ย หนูหนูโดนนะหนูโดนนะ
มาดิ
พี่ว่าพวกนี้
มาดิ
<laughs> มาดิมาดิพี่ย่ออย่างนี้เลยอ่ะพี่ย่ออย่างเงี้ยเออยิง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 มายิงมายิงมายิงมา
เฮ้ยคุณบนรถลง โอ้ my god
ยิงมายิงมายิงมา
แล้วจริง
รอดให้แล้ว
ลงมาจากรถเนี่ยนะ
อุ้ยมันอัดมันอัดไอวอลเลยว่ะมันแค้นพวกเรามากทุกคนเมื่อกี้ทุกคนเห็นปะโอ้แค้นหนัก อุ้ยมีใครมีฮิวบ้างเจ็บ
โอ๊ย ฮะ
แล้วแล้วตัดเสียงติดติดใครวะ
ตอนนี้เจ็บมากเลยอะช่วยด้วย
ฮิวพี่เอิร์ธฮิวหนูหน่อย
พี่ไม่มีฮิวอะดิประเด็น
ชุบได้ชุบครับ
นี่แน่ เฮ้ยมันจะฟื้นมันจะฟื้นขึ้นมาไม่ยอม ฉันไม่ยอมให้แกฟื้น แกบังอาจฟื้นขึ้นมาต่อหน้าฉัน
มาเฉย
อุ้ยพี่อินฝากด้วยหนูเจ็บ
เออ
วิธีเช็คศพขั้นเทพ เช็คศพ
สวม
เช็ค เช็ค อ่ะพวกเราเช็ค
ต้นข้าวอย่ามัวแต่เช็ดศพ พันยาด้วย
โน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 บนบนบน ไม่ไม่ไม่
ไอ้ดำไอ้ดำ
ไอ้ดำ
ไอ้ดำทำศพ
ไอ้ดำอย่าอย่าอย่าฟื้นขึ้นมาอย่าฟื้นขึ้นมา
ทำศพทำศพทำทำ
อย่าฟื้นขึ้นมา อย่าฟื้นขึ้นมา อย่าฟื้นขึ้นมา
กลัวกลัวอะไรขนาดนั้น
มันจะ
มาทุกคนมารอบนี้แหละ
คือมันจะฟื้นขึ้นมาหลายตัวมาก หลายตัวที่จะฟื้นขึ้นมามันจะไม่ยอม
ว่าไง
รอบนี้แหละ มีใครเอาเข็มฉีดยาบ้างจะซื้อเผื่อ พวกเราจะได้ฟื้นคืนชีพ
พี่เอาแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวพี่มีแล้วพี่มีแล้ว
โอเคขอบคุณครับ
พวกเราจะได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากการพวกมันไง
แล้วประเด็นคือเราฟื้นขึ้นมาแล้วเลือดมาครึ่งหลอดด้วยนะ
เอิมก็ถือว่าแบบ โอเคนะ ก็ไม่แย่นะ
ไม่ถึงยี่สิบอ่ะ
อ่าฮะ
มันมาแล้ว มีใครมีไอวอลบ้างตั้งแล้วยิงมันเลย ตั้งเลยยิงมันเลย อ้อมดีกว่าไป
หนูไม่มีหนูไม่มี
ไปอ้อมเป็นเพื่อนหน่อย
อ้อมอ้อมอ้อม ต้องข้ามมาไหม
ต้องข้ามให้ได้ นี่ไงมันมา มันมาอ้อมเพียบเลย อ้อมเพียบ อ้อมเพียบ
เข้ามาเข้ามานี่ก่อนเข้ามานี่ก่อนเข้ามานี่ก่อนเข้ามานี่
นี่แน่
เดี๋ยวพี่
นี่แน่ อืม
พี่จะยิงเปิดจากข้างบน
ปิ้ว
วันนายก็ วันนายก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย นายแปรงฟันทุกวันเลยอ่ะ
โอ๊ะ
เออเออกระตุกกระตุก
ชน เมื่อกี้กระตุกกำแพง นี่แน่ หัว ตามด้วย ตามด้วย โอ๊ะ มันอยู่ด้านบน
มันซ้ำต้องเข้า
เฮ้ยเฮ้ยมันอย่าซ้ำพี่อย่าซ้ำพี่ เฮ้ย กันไอ้วอหน่อย กันไอ้วอหน่อย เดี๋ยวพี่แตก เออ
น้องไม่มี
ตื่นขึ้นมา เออ ไม่ทัน
โอ้
เออ
โอ้ย
พี่อินความหวังสุดท้ายแล้ว อองปองกำลังโดนยิง
เออ
พี่อินความหวังสุดท้ายของพวกเราแล้วนะ
หัวตุก
มาอยู่ตรงไอ้วอลตรงนั้นน่ะ นั่นแหละไอ้ตัวนั้นแหละ
หนึ่งหนึ่งกันระหว่างพี่อินกับไอ
ไอ้ดำอ่ะ ไอ้ดำ
คนซ้ำศพมาดูกันว่าใครจะชนะ
พวกเรา พวกเราก็เช็คศพไม่ใช่เหรอ
เออ
วิธีการเช็คศพที่ถูกต้อง
เรา ใครซ้ำศพไม่มีเลิกแรกแล้วหนึ่ง
อ่ะ พวกเราไม่ได้ซ้ำศพเนาะ พวกเราแค่เช็คศพ เออ พี่อินยาพี่อินรีบฟื้น พี่อินรีบฟื้น
พี่อินพี่อินอยาก
แตก ไม่เป็นไร
มา
ถือว่าได้ล้างแค้น
ถึงเวลาของก้าวถึงเวลาของก้าวครับ
งั้นโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ถึงแล้ว
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนเนาะ ไปเล่นกับก้าวต่อนะคะ สวัสดีค่ะ บายบาย ไปแล้วนะ
เฮ้ย